แต่ว่าพอมาถึงณตอนนี้เหมือนพอเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ วันหนึ่งที่หนูประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาคือว่ามันเหนื่อยกันมามากแล้วเนอะวันนี้เราก็แบบว่าใช้ชีวิตกันแบบอยากที่อยากจะใช้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบ กลับไปหาคุณแม่ก็จะมีแบบเล่น TikTok กันบ้าง <laughs> เขาชวนกันเล่น
อืมน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะเล่น TikTok บ้างทำกับข้าวบ้าง
ค่ะ
พากันไปซื้อต้นไม้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นความชอบที่คล้ายๆกัน
ค่ะ เป็นรางวัลที่ดีใจที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นรางวัลที่ดีใจ เพราะว่า หนูก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจที่มีคนเห็น เพราะตอนนี้เหมือนเราก็เป็นเสาหลักของครอบครัวไปแล้วใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
บอกรางวัลนี้ตอนที่น้องรู้ว่าได้รางวัลเนี่ยดีใจไม่แพ้ตอนได้มง
ค่ะ มันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่หนูเองอ่ะหนูก็อยากจะเป็นกำลังใจหรือเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆยุคนี้ได้การทำดีจริง
อืม
ๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีรางวัลก็ได้ แต่ว่าเราจะรู้ว่า สิ่งหนึ่งที่ต่อให้เรามีเงินมากมายแค่ไหนอ่ะสิ่งที่เงินมันซื้อไม่ได้ก็คือเรื่องของคนในครอบครัว
อืม
หนูไม่อยากให้มันสายไปในวันที่แบบเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับคุณพ่อ
ค่ะ
แล้วรางวัลนี้เหมือนเป็นการแบบ แล้วหนูกลับไปบ้านเมื่อไม่นานมานี้ก็พูดกับพ่อด้วยว่าแบบพ่อเนี่ยนะแต่ว่าได้รางวัลครั้งแรกในชีวิตลูกกตัญญู
ค่ะ
<laughs> มีคนเห็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม
น่ารักค่ะ
คือจริงๆมันเหมือนมันเป็นรางวัลที่ไม่ได้ว่าต้องการรางวัลแต่สำหรับความรู้สึกของอิงฟ้าเองเนี่ยมันเหมือนทำให้ตัวเองอ่ะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในรุ่นใหม่ๆนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยเนอะ
อือฮึอ่ะ
ชื่นชมมากๆลูก
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมที่สุดเลยอ่ะ
เนาะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะขอ